เอาน้ำเม็ดไม่ผมนั่นนี่นะ เออถอยละเด้อถอยละเด้อใส่ตั้งหลักละเด้อเพิ่นเพิ่นฟ้าเป้าเด้อ เอ้ยคุณแม่เอิ้นหามิ่งอุ้ยเอ้ยโอ้ เอามิ่งงงเอาเอาเอา โอ้ย สวัสดีค่ะ
แต่ว่ามิ่งมิ่งไปไหนวะ
อยู่กับแม่เจี๊ยบค่ะ
เอามาแล้วบ่
พ่อเปาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับนะครับบ่ละ ครับ เฮ้ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะคะ ไปใส่กันน่ะ ไปใส่กัน
เดินออกกำลัง
อีกแล้ว
โอ้
คุณแม่
โอ้
โอ้ย ลูกไส้กับหิวน้ำเม็ดบะเหนียว โอ้โห คุณแม่
เย็บมาเย็บมาเย็บเย็บมาเย็บมาเย็บ
อุ้ย
เย็บมา
อ้า คุณแม่
เย็บมาเย็บเย็บมา เย็บเย็บ
บ่เก็บเลยค่ะคุณแม่นี่บอกให้เก็บบ่เก็บเลยอันคุณลูกกับคุ้มเอานมเม็ดบะเหนียว
เย็บมามา โอ้เสียอีกแล้ว
โอ้โห คุณแม่ลูกบัส เมื่อวานคุณแม่ก็
ดังโป้งอีกแล้ว
โอ้ยของคุณแม่ เอฟ ซี ส่งมาให้มิ่งเล่น <laughs> มิ่งมิ่งยังเล่นไม่ ไม่ไอ้นี่เลยยังเล่นเล่นไม่เบื่อเลยมิ่ง
ไปแล้วไปแล้วไปบ้านแล้ว
เออเออเพื่อนน่ะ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 เฮ็ดท่าทาง โอ้ยเนาะ เพื่อนน่ะอ้าววิ่งขับวิ่ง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  เล่นซ่อนแอบอีกแล้วพ่อเปา <coughs> เออ เนี่ยกินใบอีหยังกินได้บ่นั่น
ได้
เออหางชี้แล้วหางชี้แล้วเข้าเปาเข้าเปา เออวิ่งไล่เอา วิ่งสิไล่ไก่ติ เอ้ยไล่ไก่ขาว คึกแต่เช้าเลยนะคะมิ่งนี่โอ้โห หางชี้แล้วพ่อเปาพ่อเปาเอาน้ำเม็ดไม่ผมนั่นนี่นะ เออถอยละเด้อถอยละเด้อใส่ตั้งหลักละเด้อเพิ่นเพิ่นพ่อเปาเด้อ เอาน้ำเม็ดมาให้ผมเดี๋ยวนี้เลย แล่นไปมั่วได้แบบนี้ วิ่งไปมั่วเลยมิ่ง เออพุ่นน่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม ดูเหมือนจะคึกมากเลยนะคะ
นี่ มามามา ไปแล้ว
เออมอเตอร์ไซค์นะมิ่งหยุดหยุด มอเตอร์ไซค์ โอ้ เออเออเออ บ่ไปบ่ไปตามเพิ่นเด้อมิ่งเด้อ
ถอย
เพิ่นสิไปไสนั่น
ไป ครับแล้ว
กาบ
เออ
เห็นแตะดาก เห็นแตะดากมิ่ง
จะได้เอาครับแล้ว
อืม ครับไหม
ภูเขาด้วย เอาเบาภูขาเข้าหนาน้ำ ลุก ดีดีกว่าเอาไหมไหมพอดีพอดี
บ่เห็นแล้วสิไปแล้วสิไปนำเพิ่นแล้ว
เอาครับ
กาบ
ไปพี่ ไปไหน
แน่แน่
ไปอีกแล้ว เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ถอย มา
สิไปเที่ยวทางไหนบัดนี้ ฮะบ่ไปเด้อบ่ไปเด้อ บ่ไปเด้อมาเด้อมาเด้อ
ถอย ถอย ไป ไปพี่
ดูนะคะช้างน้อยอยากไปเที่ยวนะคะ แล่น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 
เรียกแล้วดิ มามากินน้ำ นี่ เอา เฮ้ย ไปดมเงี้ยวอีกแล้ว พี่ คุณแม่เอาคุณแม่ปล่อยตอนไหนนี่ ถอยถอยถอยมามามา ถอย ถอยก่อน
เล่นออกกำลังกายมิ่ง
ถอยถอยถอย
เร็วเร็วเร็ว มาวิ่งออกกำลังกายรอบบ้านเลยแล้ว
ถอยถอยถอย
เร็ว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 
เฮ้ยเดี๋ยวมัน
ตืมโอ้ยเอาบอลคือว่าไปมิ่ง
เฮ้ย
อย่าตืมเลย เอ้าลูกบอลคือแปรนี่เฮ้
เฮ้ย
ลูกบอลอีหยังคือแปรแท้นี่
เฮ้ย ต้องเอา
เตะบ่ได้เลย
เดี๋ยวต้องแบบมีแบบลูกใหญ่ๆไหมที่ว่าเป็นบอลพวกบอลช้างตีไหม เฮ้ย
เตะบ่ได้เลยครับแม่โอ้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 บ่ได้ ใช้ skill ขาหลังนะคะ skill ขาหลัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทาแลนเพิ่นนี่เนาะ
ไปไหนอีก
ตามมันสิตามอันหัวอันนี่เพิ่น
นี่ นี่ เฮ้ย
ไปใช้มิ่ง
เฮ้ย ไปแล้วไปอีก เด็กนี่ยังว่าว่างอยู่นี่วะแม่
เล็กยังขึ้นหลายแท้มิ่ง เล็กคอกผมบ่ ผมสิได้คอกแล้วเด้อครับ ผมสิได้อยู่ในคอกแล้วครับผมจะได้วิ่งเล่นแบบสนุกเลยครับ
เอ้ยเดี๋ยวนี้ขอแล้ว เออพาเข้ามาเบิ่งอีกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
จะไปจะไปหาพี่เดือนอีกแล้ว นั่นคุณแม่เอิญหา เอ้ยคุณแม่เอิญหาวิ่งอุ้ยอุ้ยโอ้ โอ้ยเนาะหลงทางที่วิ่งวิ่งพุ่นแม่เธออีทางพุ่นไป ไปหาแม่ไปทางพุ่นอีกแล้ว เอาเป่าเอาอยู่บ่เอาเป่าเอาหมิงอยู่เอาเอาหมิงงงเอาเอาเอา โอ้ยนะ พุ่นนะเอาเล่นเล่นหาแม่หาแม่ เล่นไงกรุบเลยพุ่นนะ เป็นอย่างชอบชอบวิ่งแล้วก็หยุดแล้วก็ทำเสียงนะคะวิ่งนี่
แม่แม่
โอ้
โอ้ยเสียงอีก
ย
เออ
อ่านเสียงเนาะ
อยู่หนีอยู่หนีเลยนะ
เออเอิ้นเห็นหยังแม่ เอ้ยเนาะ ไอ้หลุดแช่งเลย เอิ้นผมให้หยังผมกำลังสิไปเที่ยวนี่เอิ้นผมให้หยัง
ไปเล่นไกล
เอิ้นน่ะ เอิ้นน่ะ ไม่หลุดแช่งเลยเห็นวะโอ้ยขอกินนมก่อนแม่
โอ้ นุ่มแม่ห้าว นุ่มแม่ห้าว
<laughs>
นุ่มห้าวนุ่มห้าว โอ้ยเว้ย มาเข้ากันเด้อ
เอา
โอ้ย ไปอีกแล้ว ออกไปแล้ว ถอยถอย โอ้ย ถอย ไปพี่พี่มา โอ้มวย เอาพี่ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ ฝากภาพความน่ารักไว้เพียงเท่านี้ครับ เอา <laughs> ลากันแล้วครับ สวัสดีครับ เอาสวัสดีครับโลโล
รอก่อน
ครับ เออ
ผู้นางปลอมวะ
พวก